พี่หน่องเขาก็ไม่มีของขวัญให้แม่อะแม่ก็ไม่ได้หวังของขวัญอะไรจากเขานะเขาก็แบบเฉยๆไงเขาเป็นคนเฉยๆอยู่แล้วพี่หน่องอะเขาไม่ค่อยแสดงออกอะไรรักไม่รักเขาก็ไม่แสดงออกแต่แม่น่ะเป็นคนแสดงออกรักแม่ก็บอกว่ารักไง ทีเนี้ยอยู่ๆเมื่อเช้าอ่ะนอนๆอยู่นางก็ตีนมาเขี่ยเธอเธอแม่ก็อะไร เธอเธออะไร เธอจำได้ไหมเราอ่ะอัพที่นั่ง business แม่ก็นึก อ๋อจำได้จำได้ที่เราบินไปอิตาลีไง เออแล้วเธอจำได้ไหมว่าใช้บัตรฉันรูดแม่ก็นึกใช่ใช่อ๋อสิ้นเดือนแล้วอาเคลียร์ยอดมาแม่ก็บอกอย่างนี้ นางก็บอกว่าไงรู้ไหมนางก็บอกว่าไม่ต้องเคลียร์หรอกฉันให้เป็นของขวัญวันเกิดทุกคนน้ำตาแม่จะไหลแม่รู้สึกว่าแบบแม่หันควับแล้วก็แบบ นิ้งมันไม่ใช่บาทสองบาทนะมันแพงมากอะไรเงี้ยแล้วนางก็แบบไม่เป็นไรฉันอยากให้แม่แบบ เฮ้ยคือแบบมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของจำนวนเงินทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบพี่หน่องเขาไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะแล้วการให้ครั้งเนี้ยมันเป็นการเซอร์ไพรส์ของแม่ทุกคนนึกออกไหมจำนวนเงินหรือของที่ให้อ่ะมันไม่เท่าไหร่แต่มันเป็นการแบบมันเป็นครั้งแรกที่นางแบบหวานกับแม่แล้วนางก็เขินพอแม่ขอบคุณนางแม่ไปหัวมุดนางนางก็เขินอ่ะ